น้ำตาจะไหลพี่ชายไม่อยู่นิ่งเลยทนายจูนเผยศาลรับฟ้องแล้วรอเจอกันที่ศาลตามนัดอึ้งพี่ชายนักร้องเสียงนุ่มชูนิ้วกลางด่าใครดาราสาวยังโผล่ถามไม่จบจริงๆเรื่องราวดราม่านักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลาล่าสุดพบว่า เฟซบุ๊ก พี่ชายมีการเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ชูนิ้วกลางวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบหก เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดโพสต์ข้อความว่าน้ำตาจะไหลพี่ชายนักร้องเสียงนุ่มเขาชูนิ้วกลางสงสัยเขาชมกูกับแฟนคลับว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆด้านนักแสดงและพิธีกรหญิงสายฮาตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อยเข้ามาคอมเมนต์แซวถามด้วยว่าแล้วมึงชูกลับไปไหมอ่ะด้านชาวเน็ตคอมเมนต์รัวๆอาทิมีพี่เมื่อพร้อมนะน้องครกคนอย่างเธอต้องเจอคนแบบเจ๊มอยหนุ่มไม่ได้ดับเพราะเมียน้อยหรอกดูแล้วดับเพราะพี่ชายมากกว่านี่เรียกว่านัดหนุ่มมาตบกลางสี่แยกทำให้คิดได้ที่ผ่านมาคุณจูนต้องเจออะไรมาบ้างมีความอดทนสูงมากเป็นต้นล่าสุดวันเดียวกันทนายความของจูนภรรยาหนุ่มกะลาโพสต์ภาพเอกสารการฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีคดีหมายเลขดำเรียกค่าทดแทนสิบล้านบาทพร้อมแคปชั่นว่าฟ้องคดีแล้ววันนี้และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วครับรอเจอกันที่ศาลตามนัด